เราจะมี 2 ส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งคือในส่วนของการโอนรถโอนทะเบียน ติดต่อเอกสารตรงนี้กับการทำใบขับขี่ เราจะมีขั้นตอนและจะมีเคล็ดลับในการที่จะทำทุกอย่างให้ไว เวลาที่เรามาแบบนี้เราก็จะมักจะเจอหน้าม้าหรือเจอคนที่เข้ามาทักเราว่าพี่อยากได้ไวๆไหมไม่ควรติดต่อกับคนพวกนี้เด็ดขาดนะครับ เพราะคุณอาจจะเสียทั้งเงินและเสียทั้งเอกสารฟรี ไม่ต้องคิดว่าจะลัดคิวได้ ไม่มีกรมการขนส่งจับเลยนะครับ แล้วก็ส่งตำรวจดำเนินคดี บอกเลยว่าที่โดนกันเนี่ยปีหนึ่งเป็นร้อยรายเหมือนกันนะครับ ผมว่ายากพอสมควรเหมือนกันนะครับสำหรับการสอบข้อเขียน คุณต้องสอบให้ได้ 45 ข้อหรือ 90% นั่นเองนะครับ ถ้าไม่ผ่านทำยังไง ในวันเดียวกันเนี่ยยังสอบซ้ำเขาอนุญาตให้ซ่อมได้ 1 ครั้ง ไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่จะทุจริตจากโรงเรียน เพราะกรมการขนส่งมีระบบที่จะตรวจสอบ คุณต้องสแกนลายนิ้วมือ ทุกคนต้องถูกบันทึกภาพว่ามีการมาสอบจริง มีการมาขับขี่จริง ผิดเงื่อนไข โรงเรียนโดนลงโทษนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่
กรมการขนส่งทางบก กรุงเทพมหานคร เขตพื้นที่ 5
จตุจักรนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาแนะนำกระบวนการในการติดต่อราชการของกรมการขนส่งทางบกครับ หลักของวันนี้เราจะมี 2 ส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งคือในส่วนของการโอนรถโอนทะเบียน ติดต่อเอกสารตรงนี้กับการทำใบขับขี่ เราจะมีขั้นตอนและจะมีเคล็ดลับในการที่จะทำทุกอย่างให้ไวเป็นยังไงมาดูกันครับ เล่าเบื้องต้นก่อน คือถ้าสมมุติว่าคุณจะโอนรถ คุณไปซื้อรถมา 1 คัน แล้วจะต้องมาโอนกันที่ขนส่ง สิ่งแรกที่ต้องทำเลยคือเช็ค ที่อยู่ของเจ้าของเดิมนะครับว่าเขาจดทะเบียนอยู่ที่ไหน เพราะถ้าคุณไม่เช็ค แล้วคุณตั้งใจมาที่จตุจักรเพียงอย่างเดียวเนี่ยอาจจะมาผิดได้ เพราะถ้าเขาจดทะเบียนอยู่ในพื้นที่อย่างเช่นแถบมีนบุรีตรงนี้จะไม่ใช่พื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานเขตจตุจักรนะครับก็ง่ายๆว่า ขนส่งใหญ่อะที่เราเรียกกันคุ้นๆภาษาบ้านๆคือขนส่งใหญ่ไม่ใช่ทุกคันจะต้องมาที่ขนส่งใหญ่ตลอดขนส่งใหญ่เนี่ยจะดูแลเฉพาะในเขตพื้นที่ชั้นในตรงกลาง แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ารถคันที่เราซื้อมาเนี่ยอยู่ในเขตพื้นที่ไหน โทรศัพท์ครับ หรือเข้าไปเช็ค โทรศัพท์ก็โทรที่ 1584 เป็นเบอร์กลางของกรมการขนส่งทางบก หรือเช็คข้อมูลเบื้องต้นบนเว็บไซต์ครับเขาจะมีบอกไว้เลยว่าเขตอำเภออะไรที่จะมีหน้าที่ในการรับผิดชอบของคุณอยู่ พอทีนี้เรารู้แล้วว่าเราจะต้องมาที่ขนส่งไหน ก็เตรียมเอกสารให้ครบถ้าการโอนแน่นอนต้องมีสมุดคู่มือจดทะเบียนกับสำเนาบัตรประชาชนของผู้โอนและผู้รับโอนในกรณีมอบอำนาจก็ต้องใช้2ชุดนะครับก็เตรียมตัวกันให้พร้อมตรงนี้ง่ายๆแค่นี้และถ้ามีเงื่อนไขอื่นๆเช่นเป็นการรับมรดกหรือเป็นชาวต่างชาติตรงนี้แนะนำให้เข้าไปดูข้อมูลในเว็บไซต์หรือไม่ก็ต้องโทรมาติดต่อว่าเราจะต้องเตรียมเอกสารอะไรเพิ่มเติมเข้ามาอีกบ้างเมื่อเตรียมเอกสารครบถ้วนถามว่าต้องมาติดต่อที่ไหนก่อนอย่างไรในกรณีโอนรถ มาถึงขับมาถึงปุ๊บเตรียมเอกสารให้ครบแล้วไปที่อาคารตรวจสภาพเอารถของเราคันที่จะโอนเนี่ยไปที่นู่นเลยยังไม่ต้องมาที่ส่วนของงานโอนนะครับให้เอารถไปตรวจสภาพก่อนตรวจสภาพเสร็จเขาจะมีกรอกเอาไว้ใบประเมินต่างๆว่าราคาคันนี้เท่าไหร่เสียภาษีเท่าไหร่อย่างไรนะครับ ตัวช่างเขาจะดูแลตรงนั้นหลังจากนั้นได้เอกสารกลับมาก็มาติดต่อที่ฝ่ายโอนฝ่ายทะเบียนอย่างตรงนี้นี่คือชั้น3เป็นฝ่ายของรถยนต์นั่งเกิน7ที่นั่งนะครับหรือรถบรรทุก ก็เอามาตรงนี้เลย เอามายื่นแล้วเขาก็จะตรวจสอบเอกสารทั้งหมดถ้าเอกสารไม่ครบไม่ถูกต้อง เราก็ต้องกลับไปเตรียมใหม่แต่ถ้าครบถูกต้องบอกเลยว่าเขาก็จะ รับแล้วก็ให้บัตรคิวเรามานี่บัตรคิวนี้สำคัญมากสำคัญยังไงมันหมายถึงว่าวันนี้เราจะได้โอนแน่ๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแม้จะมีป้ายปิดรับชำระเงิน 15:30 น.นะครับบอกไว้เลยว่าเขาทำให้เราทันแน่นอนเราจะได้โอนรถอย่างแน่นอนนะครับหลังจากที่เรารับบัตรคิวตรงนี้ถ้าเราไม่มีคนก่อนหน้าเราเรามาเป็นคิวแรกภายใน 45 นาทีคุณจะได้รับเล่มกลับไปไม่เสียเวลามากแต่ที่เราเสียเวลาเพราะเราเสียเวลาตรงที่เรารอเพราะมีคนก่อนหน้าเราเยอะแยะเต็มไปหมดเลยที่ตรงนี้อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ไม่สามารถ control ได้ แต่ถามว่าแล้วถ้าเราไม่อยากรอตรงนี้เราทำยังไงง่ายๆครับมาให้เช้า คิวอ่ะ เขาเปิดตั้งแต่8โมงเช้าแต่คิวตรวจสภาพรถอ่ะเปิดตั้งแต่7โมงเช้าถ้าคุณมาเช้าเอารถไปตรวจสภาพก่อนตั้งแต่ประมาณสัก7โมงครึ่ง แล้วก็เดินมารอคิวเพื่อจะรับคิวตรงนี้ได้เป็นคิวแรกคุณใช้เวลารอทั้งสิ้นเบ็ดเสร็จตั้งแต่ถ้ามาตั้งแต่7โมงครึ่ง เบ็ดเสร็จ8โมง45ไม่เกินนี้คุณจะได้กลับบ้านพร้อมเอกสารเรียบร้อย ง่ายๆแค่นี้ สิ่งหนึ่งสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับคลิปนี้คือสิ่งที่เราต้องเตือนกันว่าเวลาที่เรามาแบบนี้เราก็จะมักจะเจอหน้าม้าหรือเจอคนที่เข้ามาทักเราว่าพี่อยากได้ไวๆไหมพี่มาติดต่อราชการไหมมาทำอะไรนี่เดี๋ยวผมดำเนินการให้ เตือนไว้ตรงนี้เลยนะครับย้ำกันหลายๆรอบเลยใส่ดอกจันสัก5จุดก็ได้ว่าไม่ควรติดต่อกับคนพวกนี้เด็ดขาดนะครับเพราะคุณอาจจะเสียทั้งเงินและเสียทั้งเอกสารฟรีไม่ต้องคิดว่าจะลัดคิวได้ไม่มีทุกอย่างทุกขั้นตอนดำเนินการผ่านฝ่ายตรงจุดประชาสัมพันธ์ตรงนี้และมีการรันคิวผ่านระบบคอมพิวเตอร์เพราะฉะนั้นไม่มีการแซงคิวไม่มีการลัดคิวตรงนี้ขอให้ไว้ใจได้นะครับบรรดามิจฉาชีพเหล่านี้ที่เข้ามาเนี่ยครับ ถ้ากรมขนส่งตรวจเจอหรือ รู้ว่าคนนี้เป็นมิจฉาชีพ หรือว่าคนนี้แอบดำเนินการมาให้ กรมการขนส่งจับเลยนะครับ มีการจับแล้วก็ส่งตำรวจดำเนินคดี บอกเลยว่าที่โดนกันเนี่ยปีหนึ่งเป็นร้อยรายเหมือนกันนะครับกรมขนส่งบอกเลยว่าเขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะกับบรรดามิจฉาชีพที่แฝงตัวมาอยู่ในเขตพื้นที่รวมถึง พยายามนอกพื้นที่ เนี่ยตอนนี้ไม่ใช่แค่ในพื้นที่นะคืออย่างในพื้นที่เนี่ยเขากวดขันอย่างดีแทบจะไม่เจอแล้ว แต่บรรดามิจฉาชีพเนี่ยไปแฝงตัวอยู่ด้านนอกกรมขนส่ง ซึ่งอยู่นอกเหนือเขตที่กรมขนส่งจะทำอะไรได้ คือบางทีเราไปจอดรอพื้นที่เราจอดรอที่จะดำเนินการด้านเอกสารหรืออะไรพวกนี้ครับเขาไปดักรออยู่ข้างหน้าเลย เตือนไว้ตรงนี้ย้ำตรงนี้หลาย ๆ ครั้งอย่าหลงเชื่อพวกเขาเป็นอันขาดนะครับ เดินเข้ามาในกรมขนส่งแล้วมาติดต่อประชาสัมพันธ์ ประชาสัมพันธ์สามารถให้ข้อมูลที่ถูกต้องโดยไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินนะครับอ่ะนี่คร่าวๆสำหรับ ส่วนของงานโอนงานทะเบียน แล้วเดี๋ยวเราตามกันต่อไปดูในส่วนของ การทำใบขับขี่ ซึ่งเชื่อว่าหลาย ๆ คนอยากรู้ และในส่วนของการสอบใบขับขี่ครับ บอกไว้ก่อนตรงนี้นะครับว่าคุณสามารถที่จะไปสอบได้ทุกพื้นที่เลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ทะเบียนบ้านไหนก็ตามนะ สามารถไปสอบได้เลยต่างจังหวัดก็ได้บ้านอยู่กรุงเทพแต่ไปสอบต่างจังหวัดก็ได้ ต่างจังหวัดมาสอบกรุงเทพก็ได้นะครับ สิ่งที่คุณต้องเตรียม ถ้าจะมาสอบที่กรมขนส่งนะครับ2อย่างครับ อย่างแรกคือบัตรประชาชน อย่างที่2คือใบรับรองแพทย์ ใบรับรองแพทย์ก็ขอได้ที่โรงพยาบาลหรือคลินิกต่างๆ ที่เขาสามารถออกใบรับรองแพทย์สำหรับการสอบใบขับขี่ ก็ไปบอกเขาว่าเราอยากได้ใบรับรองแพทย์สำหรับการ สอบใบขับขี่นั่นเองครับ ขั้นตอนเริ่มแรกจองคิวครับ หลังจากคุณได้สองอย่างนี้มาแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือเริ่มต้นแรกคือจองคิว จองคิวผ่านแอปพลิเคชัน dlt นะครับ หรือบนเว็บไซต์ก็ได้นะครับ บนเว็บไซต์ของ dlt คือเว็บไซต์ของกรมการขนส่งทางบก dlt.go.th ได้ทั้ง 2 ช่องทางทำไมถึงต้องมาจองคิวทำไมถึงจะต้องมามีขั้นตอนอะไรอย่างนี้ ง่ายๆครับ เพราะเงื่อนไขในการสอบใบขับขี่ ขั้นตอนในการสอบใบขับขี่มีดังนี้ 1 คือพอคุณเข้ามาถึงก็ต้องตรวจเอกสารว่าครบไหมพร้อมไหม 2 พอตรวจเอกสารเสร็จปุ๊บไปตรวจสมรรถภาพครับ คือสมรรถภาพตรวจอะไรบ้างก็ง่ายๆตรวจตาบอดสี ตรวจการตอบสนองของร่างกายว่ามี react ที่รวดเร็วว่องไว ตรงนี้มันคือความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะครับพอผ่านขั้นตอนของการตรวจสมรรถภาพแล้ว ทีนี้คือขั้นตอนที่น่าจะใช้เวลานานที่สุดครับ คือการอบรม คุณต้องผ่านการอบรม 5 ชั่วโมง ซึ่งห้องอบรมเนี่ยเขาก็จะมีจำนวนจำกัด เพราะฉะนั้นตรงนี้เองจึงเป็นที่มาของการที่เราจะต้องจองคิวล่วงหน้า บางพื้นที่อาจจะรองรับได้ 300 500 หรือ100เดียวก็แล้วแต่ว่าอยู่ในพื้นที่ไหนอย่างไรนะครับ ก็นี่แหละคือเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมจะต้องมาจองคิวกันก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะ มาแล้วล้นกันแบบ พื้นที่ไม่สามารถรองรับได้ มันก็จะผิดเงื่อนไขผิดขั้นตอนนะครับ เสร็จสรรพอบรมเสร็จปุ๊บ ขั้นตอนต่อไปครับก็จะเป็นการสอบข้อเขียนผมว่ายากพอสมควรเหมือนกันนะครับสำหรับการสอบข้อเขียนคุณต้องสอบให้ได้45ข้อหรือ 90% นั่นเองนะครับถ้าไม่ผ่านทำยังไง ในวันเดียวกันเนี่ยยังสอบซ้ำเขาอนุญาตให้ซ่อมได้1ครั้ง คือสมมุติรอบแรกได้แค่44รอบ2ถ้าได้ รอบ2สอบใหม่ได้45ก็ผ่านโอเค ถ้าไม่ผ่านกลับไปใหม่ครับกลับบ้านรุ่งขึ้นก็มาสอบต่อได้อีก1ครั้งนะครับก็มาที่ขั้นตอนการสอบได้เลยเพราะคุณผ่านการอบรมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ต้องมาเสียเวลาอบรมซ้ำนะครับพอสอบข้อเขียนเสร็จผ่านตอนนี้ถึงเวลาเลือกคิวของการ สอบปฏิบัติคุณจะได้ขับจริงนะครับก็คงต้องเลือกกันอีกวันหนึ่งต้องเสียเวลาอีกวันหนึ่งภาคปฏิบัตินั้นก็ไม่ยากครับมีแค่3ท่าคุณต้องทำให้ผ่านเท่านั้น3ท่าเนี่ยสมมุติถ้าสอบผ่าน2ท่าอีกท่าหนึ่งไม่ผ่านอันนี้คือตกนะรออีก3วันค่อยมาสอบใหม่แล้วก็จะสอบแค่ท่าเดียวที่ตกอยู่ถ้าสมมติตก2ท่าคุณก็ต้องสอบ2ท่าถ้าตก3ท่าสอบใหม่เหมือนกัน3ท่าเลย ก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลารอเกิน3วันขึ้นไปนะครับ หลังจากสอบข้อเขียนเสร็จสอบ ภาคปฏิบัติผ่าน ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยครับมาถ่ายรูปแล้วรอใบขับขี่ได้เลยนะครับนี่คือขั้นตอนของการมาติดต่อและทำใบขับขี่ที่กรมการขนส่งทางบกทุกพื้นที่นะเป็นแบบนี้ อีกหนึ่งทางเลือกถ้าคุณ ไม่อยากมาหรือ มีเวลาน้อยหรือเวลาอาจจะไม่ตรงกับทางราชการ เลือกที่จะไปอบรมและสอบกับโรงเรียนสอนการขับขี่รถยนต์ที่ได้รับอนุญาตจากกรมการขนส่งทางบกอันนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่จะทุจริตจากโรงเรียนเพราะกรมการขนส่งมีระบบที่จะตรวจสอบคุณต้องสแกนลายนิ้วมือทุกคนต้องถูกบันทึกภาพว่ามีการมาสอบจริงมีการมาขับขี่จริง ทุกขั้นตอนมีกล้องบันทึกไว้หมด ถ้าผิดเงื่อนไขโรงเรียนโดนลงโทษนะถ้าคุณผ่านได้ใบเซอร์จากโรงเรียนมาแล้ว ก็ต้องมาที่กรมการขนส่งทางบกมา เอาใบเซอร์เนี่ยมาเข้าสู่ช่อง One Stop Service เพื่อขอออกใบอนุญาตขับขี่รถยนต์อันนี้ได้เลยทันทีนะครับง่าย ก็จะว่าง่ายก็ไม่ใช่มันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคือเงื่อนไขเนี่ยการข้อสอบเป็นข้อสอบแบบเดียวกันเงื่อนไขการผ่าน ข้อเขียนข้อปฏิบัติ กติกาเดียวกันเป๊ะสำหรับโรงเรียนสอนขับรถแต่ง่ายๆว่าช่วยลดความแออัดช่วยในส่วนของประชาชนให้มีทางเลือกในการสอบใบขับขี่ให้สะดวกขึ้นนะครับแน่นอนคุณก็ต้องถามว่าแล้วมันมีทางลัดพิเศษไหม บอกเลยว่าไม่มี ใครก็ตามที่บอกคุณว่า เอาโอนเงินมาแล้วเดี๋ยวทำใบขับขี่ให้บอกเลยเนี่ยมิจฉาชีพ ระบบของกรมการขนส่งทางบกณเวลานี้บอกเลยว่าใช้ระบบออนไลน์ใช้ระบบคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเพราะฉะนั้น ถ้าคุณไม่มีการบันทึกสแกนลายนิ้วมืออย่างที่ผมบอกเมื่อกี้การสอบทั้งหมดอ่ะต้องบันทึกลายนิ้วมือไว้หมดถ้าคุณไม่เคยมาสอบไม่มี digital footprint ลายนิ้วมือหรือภาพที่ถูกบันทึกในการขับในการสอบ ไม่มีทางที่คุณจะได้ใบขับขี่ เป็นไปไม่ได้ถ้าถึงคุณได้ก็คือใบขับขี่ปลอมและที่สำคัญที่สุด จากข้อมูลของเจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบกที่ผม พูดคุยมาเมื่อสักครู่นี้นะครับเขาบอกไว้เลยว่าณเวลานี้มีแก๊งมิจฉาชีพที่เปิดแอปหลอกว่าแอปพลิเคชันนี้ถ้าคุณกรอกข้อมูลเข้าไปแล้วจ่ายเงินไปแล้วจะสามารถ ออกใบขับขี่ให้คุณได้ อันนี้ไม่จริงนะกรมการขนส่งทางบกไม่ได้นิ่งนอนใจกรมการขนส่งทางบกดำเนินคดีมาแล้วกว่า400รายนะครับบรรดามิจฉาชีพเหล่านี้ก็จะโดนแต่มันมีมาเรื่อยๆแหละสำหรับคนที่อยากสบายอยากได้ใบขับขี่ไม่มีนะและที่สำคัญที่สุดคือไม่ต้องไปจ่ายเงินเป็นพัน ถ้ามาติดต่อที่กรมการขนส่งทางบกอย่างที่ผมบอกไว้เมื่อกี้ขั้นตอนการสอบใบขับขี่ทั้งหมดเนี่ย สำหรับรถจักรยานยนต์และรถยนต์เหมือนกัน แต่ต่างกันที่ค่าธรรมเนียมรถจักรยานยนต์เนี่ยค่าธรรมเนียมคือ105บาทส่วนรถยนต์เนี่ย205บาท จ่ายแค่นี้ครับคุณได้ใบขับขี่ถ้าคุณมี qualification คือคุณมีคุณสมบัติเพียงพอกับการได้ใบขับขี่จ่ายแค่205บาทสำหรับรถยนต์และจ่ายแค่105บาทสำหรับมอเตอร์ไซค์ คุณสมบัติเกือบลืมมอเตอร์ไซค์เนี่ยอายุ15ปีขึ้นไปสามารถมาสอบได้ส่วนรถยนต์เนี่ยคุณสมบัติคือ18ปีขึ้นไปก็มาสอบได้แล้วนะครับ ก็ สั้นๆนี่ไม่รู้สั้นหรือเปล่าคือง่ายๆนี่คือข้อมูลทั้งหมดสำหรับการมาติดต่อราชการมาสอบใบขับขี่มา โอนทะเบียนรถนะครับสองอย่างสองงานนี้ผมว่าน่าจะเป็น2งานที่ เราใช้บริการทางกรมการขนส่งทางบกบ่อยที่สุดแล้วก็อยากรู้มากที่สุดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวแถมให้อีก2เรื่อง สรุปสั้นๆง่ายๆการทำใบขับขี่นั้นง่ายนะครับนี่ถ้าคุณผ่านทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็จะมาที่ห้องนี้ครับมาเพื่อรับใบขับขี่นะครับคุณมาตอนเที่ยงก็ได้เอาเอกสารทั้งหมดที่ได้มาทั้งหมดแล้วก็เอามายื่นให้เจ้าหน้าที่ และออกใบขับขี่ได้เลยทันทีแถมให้อีก2เรื่องที่เราจะแถมให้ก็คือเรื่องของการจองเลขตอนนี้ บอกเลยว่าทุกคนที่จะจองเลขด้วยตัวเองจองฟรีนะผ่านทางเว็บไซต์ของกรมการขนส่งทางบก dlt.go.th แต่มันมีเงื่อนไขที่ต้องทำก่อนหน้านี้ก็คือคุณต้องไปลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันไทย ID นะครับจะสามารถจองทะเบียนได้แค่1คน1ครั้งมันจะไม่สามารถจองแทนคนอื่นได้ไม่สามารถที่จะมาจองซ้ำ2-3 เลขได้นะครับส่วนเลขสวยมีทางลัดไหมยืนยันไว้ตรงนี้จากเจ้าหน้าที่ของกรมการขนส่งทางบกเขาบอกเขาเองยังต้องแย่งชิงเหมือนกันซึ่งณเวลานั้น เน็ตใครแรงคนนั้นได้นะครับย้ำตรงนี้เลยเน็ตใครแรงคนนั้นได้อีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องของการต่อภาษีเมื่อเราโดนใบสั่งจะเกิดอะไรขึ้นอย่างไรบ้าง ตรงนี้ บอกเลยนะครับว่ามีระบบตัดแต้มเพิ่มเข้ามาด้วย เราต่อภาษีได้ไหมได้เรายังต่อภาษีได้แต่เราจะยังไม่ได้ป้ายวงกลมนะครับสำหรับการต่อภาษีเราจะได้แค่ใบแทนซึ่งเราจะต้องไปชำระค่าปรับภายใน30วันซึ่งถ้าคุณไม่ชำระค่าปรับผมบอกไว้ตรงนี้นะถ้าคุณเจอตำรวจจับคุณโดนค่าปรับเพิ่มอีก 2,000 บาทนะครับในกรณีที่คุณใช้ใบแทนเกินกว่าอายุที่กำหนดไว้30วันเขาให้แค่30วันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเจอค่าปรับแล้วเราทำผิดจริงก็ยอมไปเสียค่าปรับเถอะนะครับแล้วก็ต่อภาษีรถเราก็จะไม่มีปัญหาแล้วถ้ายาวไปจนถึง1ปี ไม่จ่ายเลยคุณหนีได้ไม่โดนตำรวจจับ โอกาสในการที่จะได้ต่อภาษีในปีถัดไป ไม่แน่อาจจะไม่ได้ต่อนะเพราะว่ายังไม่มีระเบียบที่ชัดเจนออกมาว่าสุดท้ายแล้วว่าจะยังได้ต่อไหมถ้าคุณไม่จ่ายค่าปรับกรมแน่นอนว่ามีหน้าที่ที่จะต้องรับภาษีแต่จะได้อนุญาตให้ต่อภาษีหรือเปล่าตรงนี้ยังเป็นเงื่อนไขทางกฎหมาย ที่ บอกตรงนี้ว่ายังไม่มีใครรู้เพราะมันยังไม่เกิดยังอาจจะต้องให้กฤษฎีกาตีความอันนี้ในมุมผมนะอันนี้ในความเห็นผมเพราะว่าโดยระเบียบที่ออกมายังไม่ครอบคลุมยาวไปจนถึงว่าถ้ามันเกิด ประชาชนไม่จ่าย จะยังต่อภาษีในปีถัดๆไปได้หรือเปล่าตรงนี้ อยากรู้ลองก็ได้นะแต่ผมไม่แนะนำให้คุณลองนะเพราะไม่งั้นน่ะถ้ารถคุณต่อภาษีไม่ได้เนี่ย ใครรับผิดชอบอ่ะ ไปจ่ายค่าปรับครับถ้าเราทำผิดจริงอันนี้ในมุมผมนะ แล้วเตือนอีกนิดเดียวสำหรับคนที่ชอบ เป็นเราอ่ะเราก็เข้าใจนะเราได้ใบขับขี่มาเราถ่ายรูปโชว์ลงเฟซลงนู่นลงนี่ลงนั่นว่าเอ๊ะฉันได้ใบขับขี่มาแล้วทางกรมการขนส่งขอความร่วมมือว่าอย่าทำแบบนั้นอย่าโพสต์เพราะว่าภาพของคุณที่โพสต์ลงโซเชียลอ่ะมันกลายเป็นแหล่งในการหลอกลวงของมิจฉาชีพเขาดึงภาพเหล่านั้นไปเอาไปใช้หลอกลวงคนอื่นๆว่าเนี่ยเป็นฝีมือเขาที่ออกใบขับขี่ให้กับคนอื่นๆได้สุดท้ายขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขออนุญาตลากันไปแต่เพียงเท่านี้ มีความเห็นอะไรก็ทิ้งเอาไว้ได้เลยนะครับมีคำถามอะไร ก็ทิ้งไว้เดี๋ยวผมจะมาตอบให้สำหรับวันนี้ ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ สุดท้ายเชื่อผมครับเจ้าหน้าที่เป็นมิตรกับเราแน่นอนเป็นมิตรกับประชาชนและถ้าคุณยังไม่มีรถแล้วคิดจะมาสอบบอกเลยนะมอเตอร์ไซค์ค่าเช่า50 บาทเท่านั้นรถยนต์100 บาทเนี่ยมาตัวเปล่าๆเอกสารเตรียมให้ครบพร้อม สามารถสอบใบขับขี่สามารถดำเนินการต่างๆได้ด้วยเงินหลักร้อยไม่ต้องไปจ่ายอะไรถึงขั้นหลักพันไม่ต้องไปจ้างอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นเลย เชื่อผมเจ้าหน้าที่เป็นมิตรจริงๆครับ